สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่1คันนะครับผมคันนี้เจ้า Ducati899 นะครับคามิกาเล่นะครับผม คันนี้ปี 13.14 นะครับมาพร้อมสีขาวนะครับ หล่อๆเลยครับขาวล้อแดงนะครับ คันนี้จะได้เป็นท่อ Sc นะครับ ขาเกียร์แต่งนะครับผมคันนี้ป้ายทะเบียน899ตรงรุ่นด้วยนะครับ มีกันรอยถังนะครับ กันสะบัดเป็นของOhlinsนะครับผมชุดปั้มบน แต่งครบนะครับ รถรวมๆสวยนะครับผม เครื่องแน่น คนเล่นรู้ครับหล่อมาก สวยครับ รวมๆสวยมีริ้วรอยนิดหน่อยตามอายุนะครับ โซ่เซอร์ใหม่หมดนะครับผม คันนี้เลขไมล์ 40,300 นะครับเอกสารครบเล่มโอนนะครับ เล่มสวยนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ รวมรอนะครับลั่นมากครับ คันนี้ราคาเร้าใจครับ 289,000 นะครับผมได้ขี่899นะครับ สารครบเล่มโอนนะครับรถสวยครับผม ประมาณนี้ครับร้านออมบิ๊กไบค์168นะครับอำนาจเจริญวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ